ที่ศาลาว่าการกรุงเทพมหานคร แขวงเสาชิงช้า เขตพระนคร กรุงเทพมหานคร นายชูศักดิ์ อ้อยเฮิง หัวหน้าสำนักงานสภาเกษตรกรกรุงเทพมหานครพร้อมเจ้าหน้าที่ ได้เข้าพบพลตรีนรินทรักษ์ เชษฐศิริ รองผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในกรุงเทพมหานคร กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในกรุงเทพมหานคร เพื่อหารือแนวทางการบูรณาการขับเคลื่อนงานด้านการเกษตรในพื้นที่กรุงเทพมหานคร ที่สอดรับกับภารกิจของกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในกรุงเทพมหานคร โดยนายชูศักดิ์ อ้อยเฮิง หัวหน้าสำนักงานสภาเกษตรกรกรุงเทพมหานคร กล่าวว่าจากการหารือแนวทางการบูรณาการขับเคลื่อนงานด้านการเกษตรในพื้นที่กรุงเทพกับกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในกรุงเทพมหานคร จะร่วมการขับเคลื่อนสร้างความเข้าใจกับประชาชน ผู้นำชุมชนและกลุ่มอาชีพ ได้รู้ถึงบทบาทหน้าที่ความเป็นพลเมือง ในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข และการสร้างการรับรู้ข้อมูลข่าวสารที่ถูกต้องให้กับประชาชน รวมทั้งสื่อสารข้อมูลของภาครัฐให้กับประชาชนรับรู้ถึงการดำเนินงานและรับทราบข่าวสารของประชาชน โดยผ่านการมีส่วนร่วมและปรึกษาหารือในชุมชน ซึ่งจะได้รับทราบปัญหาของกลุ่มอาชีพ เพื่อบูรณาการขับเคลื่อนงานการแก้ไขปัญหาด้านการเกษตร และส่งเสริมเศรษฐกิจพอเพียงในโรงเรียน นำไปสู่เรื่องอาหารกลางวัน รวมถึงการอนุรักษ์ธรรมชาติ สภาพแวดล้อมที่เชื่อมโยงกับภาคการเกษตร โดยให้ประชาชนได้มีส่วนร่วมในการพัฒนาอาชีพ สร้างความมั่นคงให้กับพื้นที่ต่อไป